เพื่อส่งเสริมและกระตุ้นให้คนไทยรักการอ่านหนังสือ หลังพบเด็กกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่อ่านหนังสือ สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย หรือกศน.กระทรวงศึกษาธิการ ร่วมกับสสส.ส่งเสริมให้เกิดนครแห่งการอ่านขึ้น เพื่อสร้างเครือข่ายกิจกรรมการอ่านในพื้นที่ โดยจังหวัดขอนแก่น ถือเป็นมหานครแห่งการอ่าน ที่มีนวัตกรรมการส่งเสริมอย่างน่าสนใจ
ทดสอบการอ่านนะคะ ใน ค่ะ ประโยคต่อไปค่ะ
จังหวัดขอนแก่นเป็นนครแห่งการอ่าน ก็มีการ อบรมอาสาสมัครส่งเสริมการอ่านที่เป็นนักศึกษากศน ให้ไปทำกิจกรรมส่งเสริมการอ่านให้กับนักศึกษากศนส่วนหนึ่ง แล้วก็ทำกิจกรรมส่งเสริมการอ่านให้ประชาชนส่วนหนึ่ง และนักศึกษากศนที่เป็นอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน กลุ่มนี้ก็จะไปเป็นคู่คิดมิตรคู่ใจกับอาสาสมัครส่งเสริมการอ่านที่เราได้รับการสนับสนุนจากสสส
กศน.ขอนแก่นก็รับนโยบายจากสำนักงานกศน.มาว่า ทำอย่างไรที่จะส่งเสริมให้ คนของจังหวัดขอนแก่นนะครับมีการอ่านมากขึ้น โดยที่ให้ครูกศน.เนี่ยนะครับได้ลงไปสำรวจในพื้นที่นะครับว่ามีกลุ่มเป้าหมาย มากน้อยแค่ไหนในเรื่องของการส่งเสริมการอ่าน เราก็พบว่ามีเด็กเล็กๆอีกกลุ่มหนึ่งนะครับซึ่งเป็นเด็กที่อยู่ตามชุมชนหนาแน่นนะครับริมทางรถไฟหรือมีเด็กเร่ร่อนซึ่งเป็นกลุ่มเป้าหมายพิเศษ ของกศน.เช่นเดียวกันเราก็เลยได้จัดกิจกรรมในเรื่องของการส่งเสริมการอ่านขึ้น
ครูตั้มในชุดสไปเดอร์แมน ขวัญใจของเด็กๆ พร้อมออกปฏิบัติการส่งเสริมการอ่านในกิจกรรม Book Smile ที่กศน.อำเภอเมืองขอนแก่นจัดขึ้น ตามศาลเจ้าพ่อหลักเมืองหรือสถานีรถไฟ ซึ่งมักจะได้รับความสนใจจากเด็กๆบริเวณนั้น ครูตั้มจึงเป็นความสุขของเด็กๆ เพราะเด็กๆจะได้ฟังนิทานจากหนังสือตามโครงการร้อยแปดหนังสือดี ที่ได้รับการสนับสนุนจากสสส ทำให้ได้รับข้อคิดเตือนใจที่ดี ทั้งยังสร้างความคุ้นเคยและกระตุ้นการอ่านหนังสือมากขึ้น
แตงโมใช่ไหม
เราจะมีนิทานเล่มใหญ่ที่ใช้อุปกรณ์นะที่จะเป็นแล้วก็มันจะเป็นตัวหนังสือน้อย เด็กเข้าใจง่ายอ่านง่ายแล้วก็เริ่มอ่านจากตัวหนังสือ อ่าอ่านไปเด็กก็พอเห็นเราอ่าน ตัวอักษรที่สั้นๆ อย่างกอากาขออาขาที่มันจะมีแบบกุ๊กไก่หิวน้ำอะไรเงี้ยเด็กก็จะเริ่มสนใจว่าไอเนี่ยอ่านว่าไง คืออย่างในกลุ่มเขาเนี่ยมันมีคนอ่านได้ด้วยคนที่อ่านไม่ได้ด้วยพอเขาเห็นเพื่อนอ่านได้เขาอยากอ่าน
คาราโอเกะถูกใช้เป็นเครื่องมือพัฒนาการอ่านที่กศน.อำเภอซำสูง จังหวัดขอนแก่น นำมาฝึกให้กับผู้เรียน โดยมีกระบวนการทดสอบการอ่านและการฝึกออกเสียงที่ถูกต้องอย่างเป็นระบบและเป็นขั้นตอน ทำให้ผู้เรียนได้เรียนรู้เรื่องการอ่าน ในขณะเดียวกันก็ยังได้รับความเพลิดเพลินควบคู่กันไปด้วย
เพลงนี้มีความเด่นตรงที่ว่าเป็นสื่อซึ่งเร้าใจให้ประชาชนกลับมาอ่านหนังสือ ซึ่งประชาชนซึ่งห่างเหินหนังสือนี้ ถ้าผมเคยจัดให้ผู้บังคับบัญชา และผู้ใต้บังคับบัญชาแนะนำว่าให้จัดด้วยสื่ออ่านสื่ออะไรต่างๆนั้น วิธีการที่จะหาคำยากในเพลง ถอดคำยากออกมาเป็นคำอ่านแล้วก็มาแก้ไขปัญหา
แต่กี้ก็อ่านบ่ออกเขียนบ่ได้ปานใด ตอนนี้ก็จำได้แน่แล้ว
ทางกศนมีจุดบริการ การอ่าน ถ้า หรือหาความรู้ ก็มีหนัง สือ ให้ ก็ ผมก็ได้ยินข่าวพอดีผมวันไหนผมว่าง ผมก็มาศึกษา
แล้วก็ไม่แน่ใจเนาะในบางคำอ่านข้ามไปหนึ่ง
การส่งเสริมการอ่านสามารถทำได้ทุกเพศทุกวัย กศน.จังหวัดขอนแก่น จึงเป็นต้นแบบของมหานครแห่งการอ่าน ที่มีนวัตกรรมการส่งเสริมเรียนรู้ให้พลเมืองรักการอ่าน ไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็กหรือว่าผู้ใหญ่ โดยใช้การอ่านเป็นเครื่องมือนำสู่ความรู้ให้กับตัวเอง เพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างยั่งยืน
สนับสนุนโดย สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ